ผู้หญิงทั้งประเทศอิจฉาคิวเจ้าเนาะ
คิวนี้คิวหลาย เวลามันเปียกน้ำเวลา แห้งไปลองเงาเออมันมันเลยลงมาแบบนี้แทงตา
หายาก
อ่าการันตีเลย เพิ่นไปแข่งตัดผมเนาะได้อันดับหนึ่งเนาะได้อันดับหนึ่ง ได้เงินรางวัลพร้อมได้ถ้วยพร้อมก็ถือว่าสุดยอดเนาะถือว่าโอ้ยมาถึงห้าน มาถึงห้านอยู่ตัวสีม่วงนะ
แล้วสมมติว่าแกสกี้บ่
แม่นก็สี แล้วก็
กูว่าหาตัดผม อยู่แล้วก็แล้วก็เป็น
แล้วก็ใส่สเปรย์
ล็อกแน่นแล้วเป็นไงดูโตไปแล้ว
ได้วางลงนะ อ่าสวัสดีทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะวันนี้ตูจะไปตัดผมเนาะเบิ่งว่าตูสิเลือกทรงผมแล้วก็ทรงไหนจะเข้ากับตัวเองเนาะบ่เคยตัดแบบนี้จักเทื่อเนาะแล้วสิลองไปตัดเป็นทรงผมทูบอกลองเบิ่งเนาะว่าสิคือบ่ อ่าเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งเนาะว่าช่างคนนี้สิตัดให้ตูนี่คือบ่แล้วก็ จะงามสมคำล่ำลือบ่เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยไป
ผมใส่โอเคกว่า
เอาเลยอะไรสิครับ เอาครับเลย อ่าเนาะตอนนี้ก็ ช่างตัดผมมันออกแบบมันเรียบร้อยเนาะประมาณนี้ลองมือสิคือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แบบครั้งแรกเลยว่ะ
แม่นบ่เคย แล้วก็บ่บ่เคยเปลี่ยนทรงผมเลย ทรงผมเป็นสไตล์เก่าตลอด
เออเห็นไอ้ส่วนหลายไอ้มักจัดสไตล์แบบเงียบๆเนาะ
แม่นแม่น
แม่เท่ากันแล้วมักอยากลองตัดให้ดูเทื่อได้เนาะเห็นเห็นเห็นเจ้ามักจัดทรงผมอะนะ
แม่นความจริงอ้ายก็บ่บ่ได้มักสไตล์นั้นปานใด
แม่นเนาะ
แต่ว่ามัน มัน
จำเป็นจัด
หน้าโค้งหน้าอ้ายมันมันมันบ่เรียวอะนะ เลยลอง
มื้อนี้อ้ายตู่สิมาเฮ็ดหยังแหน่
วันนี้อันที่ว่า หนึ่งหันแม่นมาตัดก่อนเนาะตัดมันเข้าทรงก่อนแล้วก็สองแม่นเอาสิดัดวอลลุ่มเนาะดัดวอลลุ่มเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนแนวลงมา
ลุกเปลี่ยนลุก
อ่าเปลี่ยนรูปเลยเดี๋ยวช่างคนจัดการให้ครับเป็นว่า รอบ่รอก็ยังสร้างอยู่นะมัน แต่ว่ามีคนกำลังตีเนาะคือน้องสายใส่แมสเพิ่นกำลังตีว่า ช่างนี่สุดยอดว่าซั่นเองก็เลยนำหา ได้นำมา
เวลาอาจารย์เนี่ยอาจารย์เอก
แม่ ใส่แว่นสูง
หมอ
ตัวนี้ใส่ตัว
นาที
ตัวใส่
น้ำหนัก
ตัวสีม่วงนะ
แล้วมองว่าแกสกี้วะ
แม่จะสี แล้วก็
กูว่าหาตัดผม
แล้วก็ใส่สกู
ล็อกแน่แล้วไปแล้วแม่ดูโตไปแล้ว
ในวันโลงนะ
คนคนหน่อยคนหน่อยตาเป็นไง
สามสิบนาที
ตอนนี้กำลังออกแบบทรงผม
ถ่ายข้างหลังดู มันมาซอยผม
แรกที่จะเอายาวก็ถึงดับโบมันโบเข่าเลยมันจะเป็นแบบสไตล์ มาปกมาปกแบบเป็นปูดแบบโบเข่าสูงเนี่ยมันเป็นยุ่งไปเลยอะ แต่ถ้าประมาณหลังคิ้วนี่จังไหนมันก็โอเคเลย เวลามันเป็นเริ่มปูนขึ้นนี่
สิเป็นบ่าวเกาหลีแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
บ้า
โอปป้า
ว่าตาสองคน เก็บเด้อสิเปลี่ยนตัวเอง โลป้า
เปลี่ยนลุคเพิ่นว่า
คิ้วมันตันเลย
แม่ ผู้หญิงทั้งประเทศอิจฉาคิ้วเจ้าเลยเนาะ
คิวนี่คิวหลาย เวลามันเปียกน้ำเวลา
แทง
ไปลองเนื้อเออมันเลยลงมาแทงตา
ตัด
คิ้ว
ตัดขนคิ้วละหนึ่ง
ตัดคิ้ว
เชิญครับผมเชิญ
ตอนนี้เราก็ได้ล้างผมแล้วก็สาดแล้วนะมีกระถางมีน้ำยา ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงปลาย ไม่บอก พอเวลาละ
มันคือธรรมชาติมันเลย เนาะ
อืมแม่น
ทุยตั้งเลยอ่ะตัวนี้มันสิโบตุแห้ง
ข้างข้างหลังดี
เวลาไอ้เสร็จก็มีแต่เป่าแห้งปกติเลย
เนาะเป่าแต่ว่าต้องต้องไปตามแสกของตัวนี้เนาะ
มันไปเองมัน
อ๋อไปเองหมดเลยเหรอ
แม่นจะเป่าจะเป่าแล้วเจ้าก็ใส่ขึ้นเอาวันนี้เลยนะ
อ๋อ
แล้วมันก็เป็นหรือว่าไอ้อยากเฮ็ดแบบเชือกก็ได้
อืม
หรือว่าไอ้อยากเซ็ตทรงไอ้ก็ได้ขึ้นข้างๆก็ได้แล้วมันก็ชี้ขึ้นมาให้เลยเนาะ
อืม
มันก็โอเค
โอเคเอางามมันดี
เบิ่งคือแบบคือยืด volume ลักษณะก็จะเอิ้น
อืมเนาะ
ที่แท้มันเออแม่นมันคล้ายๆยืดแต่มันบ่แม่นยืดมันเป็นการ การดัด การปรับโคนการสร้าง texture เออมันเบิ่งเป็นธรรมชาติเลยไอ้สัมผัสผมได้เลย ไอ้ลองสัมผัส
เออ
นุ่มไปเลยเนาะ
เออ
มันจะบ่เป็นแบบเออซอดๆเสยกับบ่มีเกาะ
โอเคดีเลย
ได้เลยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวไอ้ตู้บ๊ายบายกล้องงานเลยนะ
โม
โอเค
โอเคแล้วแล้วทุกคนเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ก็ ถึกใจเนาะคิดไว้ว่าสิบ่เข้ากับหน้าตัวเองว่าตัดมาแล้วก็รู้สึกว่าเข้ากับหน้าตัวเองอยู่ อ่าทุกคนตอนนี้มันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ บ่ฮู้ว่ามันคือหรือบ่คือให้ทุกคนเม้นเข้ามาลองว่าทรงนี้น่ะคือบ่เนาะลองเม้นเข้ามาเบิ่งแล้วเฮาสิสรุป ขั้นตอน การเฮ็ดต่างๆ แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะอยู่ดีอยู่ในลาวเนาะว่าสิตกเป็นเท่าไหร่เนาะคืออยู่ไทยเนี่ยอาจจะตกเป็น เท่านี้เท่านี้เนาะแล้วก็อยู่ทางอันน่ะ ยู เอส เอ เนาะก็สิตกเป็นเท่านี้เท่านี้แต่ว่าอยู่ลาวนี่ค่าใช้จ่ายสิตกอยู่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราสิมาสรุปให้เบิ่ง อ่า ทางตัดทางดัดเนาะอยู่ในลาวแม่นตกอยู่สี่แสนกีบเนาะถ้าเป็นเงินบาทก็อยู่ประมาณ
ประมาณแปดร้อยหรือว่าพันหนึ่งแหละก็ได้
สี่แสนวะบ่ฮอด
ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ด
ฮอดวะ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะขอบใจหลายๆครับ
ร้อยปลาย
แต่ก็
อันนี้แม่นเพิ่นจัดการให้เปลี่ยนโฉมใหม่ให้เบิดเลยเนาะก็ถือว่า ถูกใจเนาะแล้วก็ บ่ฮู้ว่าอยู่อยู่ไทยราคาเท่าไหร่เม้นมาบอกได้เลยเนาะแล้วก็อยู่ ยู เอส เอ เนาะราคาเท่าไหร่เม้นมาบอกแหน่
หนึ่งสอง แบบนึง หนึ่งสอง วิดีโอแบบนึง
ที่ว่าขอ
อ่าตอนนี้เนาะก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเนาะแล้วก็เฮาตัดอยู่ห้างนี่ก็ถือว่า สุดยอดเฮาบ่ได้ค่ารีวิวบ่ได้ค่าทั้งหมดเนาะแต่ว่าเฮาตั้งใจมาตัดเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็นคนที่ว่าฝีมือดีแล้วก็เฮ็ดออกมาดีเนาะแล้วเฮาออกมาเห็นอยู่ป้ายหน้าห้างน่ะ อ่าการันตีเลย เพิ่นไปแข่งตัดผมเนาะได้อันดับหนึ่งเนาะได้อันดับหนึ่ง ได้เงินรางวัลพร้อมได้ถ้วยพร้อม ก็ถือว่าสุดยอดเนาะถือว่าโอ้ยมาถึงห้าน มาถึงห้านอยู่ก็บ่บ่บ่ผิดหวังตอนนี้ยังบ่ได้ยังบ่ได้ ตอนนี้แมนบ่ได้บ่ได้เซ็ตทรงผมเทื่อเนาะบ่ได้เซ็ตทรงผมบ่ได้แต่งเทื่อก็ถือว่าอยู่ในประมาณนี้ คือบ่ทุกคนคือบ่เมนมาบอกแน่อ่ะแล้วมื้ออื่นไปคอนเสิร์ตแล้วสิเซ็ตทรงผม ให้เบิ่งในคลิปที่ต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย